ได้ยินเป็นเพลงบัลลาดนะคะโชว์พลังเสียงแบบนี้แถมคนร้องยังเป็นดีว่ารุ่นใหญ่นนทิยาจิวบางป่าค่ะใครจะคิดนะคะว่านี่แหละค่ะคือเซอร์ไพรส์สุดพิเศษเลยของคอนเสิร์ตรำลึกราชาเพลงร็อคแอนด์โรลเอลวิส เพรสลีย์ที่กำลังจะจัดขึ้นปลายเดือนมกราคมนี้นะคะซึ่งก็เป็นเดือนเกิดของเอลวิส เพรสลีย์ค่ะ เป็นนักร้องหญิงคนเดียวบนเวทีนี้นะคะถ้าถามว่ากดดันบ้างไหมคะครูเจี๊ยบค่ะครูเจี๊ยบบอกมีแน่นอนนะคะเพราะว่าเอลวิสเมืองไทยคนอื่นๆที่เป็นขาประจำของคอนเสิร์ตก็เป็นระดับตำนานค่ะมากประสบการณ์กันทั้งนั้นเลยนะคะเช่นคนนี้เลยอติจิรศักดิ์ค่ะยังมีมานูเอลตอยีบีและพิจิบวสุก็มานะคะ แต่ครูเจี๊ยบบอกว่าดีใจที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจะได้เปลี่ยนจากผู้ชมมาเป็นคนร้องค่ะเพราะว่าเติบโตมากับเพลงของเอลวิสตั้งแต่เด็กเลยการใช้เสียงเทคนิคต่างๆนี่เลยค่ะได้มาจากครูเอลวิสเนี่ยแหละงานนี้พลาดไม่ได้นะคะก็อาจจะไม่ได้โชว์เต้นเหมือนใครแต่ว่าพลังเสียงมาเต็มแน่นอนค่ะ คนนักร้องมาโชว์เป็นน้ำจิ้มกันเพียบตั้งแต่วันแถลงข่าวนะคะเพราะว่าคอนเสิร์ตรำลึกเอลวิสครั้งนี้ค่ะจะเป็นการกลับมาจัดในรอบกว่า 3 ปีด้วยหลังเว้นไปในช่วงโควิด -19 แล้วก็ยังเป็นคอนเสิร์ตแรกนะคะต้อนรับการต้นปีนะคะของศาลาเฉลิมกรุงที่กลับมาจัดคอนเสิร์ตเอาใจวัยเก่าด้วยแต่ก็ใช่ว่าจะมีแต่สวนะคุณผู้ชมเพราะว่าที่จริงแล้วมีกลุ่มวัยรุ่นเด็กๆเนี่ยมาฟังเพลงของเอลวิสค่อนข้างเยอะเหมือนกันคนนี้การันตีค่ะพี่จิ๊บวสุนะคะขึ้นเวทีทุกครั้งเขาบอกเลยว่าแฟนเอลวิสมีทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศค่ะ
ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นคนในรุ่นโกหลังวังในเมืองไทยนะฮะแต่ว่าทั่วโลกเลย กระทั่งเด็กๆรุ่นใหม่ๆเนี่ยซึ่งเกิดขึ้นมาเนี่ยอย่างเราติดตามข่าวสารข้อมูลอยู่เนี่ยเราก็จะทราบว่าโอ้โหทั้งในอเมริกาเองในยุโรปเองออสเตรเลียในเอเชียเราเองญี่ปุ่นฟิลิปปินส์ ฮ่องกงจะมีเอลวิสรุ่นใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาบางทีแบบเราเห็นแบบเพิ่งจะ10 กว่า20 กว่าบางที 4-5 ขวบฮะแต่งชุดจัมป์สูทละออกมาเดินกลางปีกเล่นสนุกสนานเลย มันเป็นภาพที่น่ารักมากๆแล้วมันมีความอบอุ่น
ในการใช้เสียงการใช้ เทคนิคในการร้องเพลงของเอลวิสเป็น ฟังแกร้องแล้วฟังเวลาฟังแกร้องแล้วลูกคอการใช้เสียงช่องเสียงต่างๆเป็นเพราะอ่ะฟังเมื่อไหร่ก็เพราะอ่ะ ยันแล้วก็ยังร่วมสมัยอยู่เสมอกี่ปีแล้วร้องหัดเล่นกีตาร์เพลงแรกก็คือ Love Me Tender อะไรอย่างเงี้ยเรารู้จักแล้วก็ร้องได้ก็เล่นกีตาร์เองเล่นเองร้องเองเพลงเหล่านี้เป็นเพลงที่คุณพ่อเปิดให้ฟังตั้งแต่เด็กๆ
นอกจากรุ่นใหญ่แล้วนะคะ ด้วยความที่เพลงเอลวิสค่ะเป็นเพลงอมตะจริงๆ เข้าถึงคนฟังทุกกลุ่มทำให้มีเอลวิสเมืองไทยรุ่นใหม่หลายคนที่จะมาร่วมขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้ได้นะคะ รุ่นเล็กสุดค่ะคือกองปราบปณิธานและบาร็อกชลธาร ส่วนรุ่นกลางค่ะมีวิชยะผาติหัตถกรนะคะ แล้วก็ทายาทของเอลวิสเมืองไทยรุ่นแรกศตวรรษตุงครัตน์โดยคอนเสิร์ต King of Rock and Roll Elvis Presley จะมีขึ้นวันที่ 28 มกราคมนี้ที่ศาลาเฉลิมกรุงค่ะ